เงิน ห้าร้อย บาทจะว่ามากก็มาก จะว่าน้อยก็น้อยนะครับ แต่สำหรับหลายคนเงิน ห้าร้อย บาทเนี่ยมีค่ามหาศาล เพราะมันอาจจะเป็นเงินค่ารักษาโรค ค่าเดินทางกลับบ้าน หรือแม้กระทั่งค่าอาหารประทังชีวิตไปได้หลายวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ Bkklovehoro Channel จึงได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับช่องทางยืมเงิน ห้าร้อย บาทแบบด่วนๆ สำหรับผู้ที่มีความต้องการยืมเงินด่วนตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ส่วนจะมีวิธีการยืมเงินแบบไหนกันบ้างนั้น มาดูกันเลยครับ เริ่มกันที่สินเชื่อ Nano Finance เมืองไทย Capital นะครับ สำหรับหลายคนเมืองไทย Capital อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกใหม่ เพราะว่าผมได้แนะนำสินเชื่อ Nano Finance ของเมืองไทย Capital ไปแล้วหลายครั้งนะครับ เพราะว่ามีจุดเด่นสำคัญเนี่ยอยู่ที่เงื่อนไขการอนุมัติสินเชื่อที่ไม่มีอะไรซับซ้อน ขอเพียงแค่เราเตรียมหลักฐานประกอบการสมัครสินเชื่อให้พร้อม ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน Statement หรือหากใครทำงานประจำก็สามารถใช้สลิปเงินเดือน หรือบัตรประจำตัวพนักงาน เป็นหลักฐานประกอบการสมัครได้เช่นกันนะครับ ซึ่งการสมัครยืมเงิน ห้าร้อย บาทกับสินเชื่อ Nano Finance เมืองไทย Capital นั้น ปกติแล้วเราจะได้รับวงเงินที่มากกว่า ห้าร้อย บาท โดยจะมีจำนวนสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ สำหรับลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยสมัครยืมเงินกับสินเชื่อ Nano Finance เมืองไทย Capital มาก่อน สำหรับเคล็ดลับในการสมัครยืมเงินกับเมืองไทย Capital ให้ผ่าน ผมได้เคยแนะนำไปแล้วในหลายคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือบัญชีที่เราจะนำ Statement ไปใช้เป็นหลักฐานการประกอบสมัครสินเชื่อ Nano Finance เมืองไทย Capital ควรที่จะมีวงเงินเนี่ยติดบัญชีอย่างน้อยประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งนอกจากเป็นการเพิ่มเครดิตให้กับตัวเองแล้ว ยังเป็นการสร้างนิสัยการออมเงินอีกด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีเงินเหลือติดบัญชีเลยจริงๆเนี่ย และมีความต้องการยืมเงินกับสินเชื่อ Nano Finance เมืองไทย Capital จริงๆ ผมแนะนำว่าให้แจ้งข้อมูลกับพนักงานไปตามจริงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยปัจจุบันของเรา ที่ทำงาน หรือว่าแหล่งรายได้ต่างๆนะครับ ควรที่จะแจ้งให้ครบถ้วน เพราะว่าจะทำให้พนักงานสามารถที่จะตัดสินใจ อนุมัติเงินด่วน ห้าพัน บาทให้กับเราได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งสินเชื่อหนึ่งก็คือสินเชื่อ ฟินนิกซ์ ติดปีก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความสนใจมากๆนะครับสำหรับแอป Finnix เอ่อ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการยืมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ ซึ่งผู้ที่ต้องการยืมเงิน ห้าร้อย บาทเนี่ยก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกัน ขอเพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Finnix ซึ่งมีให้บริการทั้ง App Store แล้วก็ Google Play Store มาติดตั้งให้เรียบร้อย จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการสมัครสินเชื่อ Nano Finance Finnix ได้เลยนะครับ ทั้งนี้การสมัครสินเชื่อกับ Finnix เนี่ยจะมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะต้องมีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ แปดพัน บาทขึ้นไป สมัครได้ทั้งพนักงานประจำและผู้ประกอบอาชีพอิสระ ส่วนนักศึกษาที่ต้องการสมัครสินเชื่อ Nano Phoenix ติดปีกจะต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ และต้องมีรายได้เสริมอื่นๆมากกว่าเงินเดือนละ แปดพัน บาทถึงจะสามารถสมัครได้นะครับ สำหรับเอกสารการสมัครกู้เงินกับสินเชื่อ Nano Phoenix หลักๆแล้วเนี่ยจะใช้บัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ เลขบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ หรือว่าเลขพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน โดยในการสมัครสินเชื่อ Nano Phoenix นั้น เราจะต้องอัปโหลดเอกสารสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายบัตรประชาชน Statement หรือรายการเดินบัญชีเนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน Phoenix ได้เลยโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทุกท่านเตรียมเอกสารเหล่านี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เก็บไว้ในมือถือเลย เวลาที่เราต้องการที่จะสมัครยืมเงินผ่านแอป Phoenix เนี่ย เราก็สามารถที่จะกดอัปโหลดมันขึ้นได้เลยภายในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับ สำหรับอีกหนึ่งสินเชื่อที่ เราสนใจที่จะนำมาแบ่งปันให้ทุกท่านนะครับ ก็คือ Heng Leasing สินเชื่อเงินสดสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับสำหรับสินเชื่อ Heng Leasing เนี่ยเป็นสินเชื่อเงินสดที่มีวงเงินสูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานประจำก็สามารถสมัครได้ เพราะว่าสินเชื่อเนี่ยบอกอยู่แล้วว่าเป็นสินเชื่อเงินสดสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่สำคัญเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้คนค้ำประกันหรือว่าหลักทรัพย์ค้ำประกันอีกด้วยนะครับ แต่แน่นอนเมื่อตัดหลักฐานทั้งสองประการออกไปเนี่ยก็จะทำให้การตรวจสอบเอกสารของการขอสินเชื่อกับ Heng Leasing เนี่ยจะต้องมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่ต้องการสมัครยืมเงินด่วนกับ Heng Leasing เนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารสำคัญเลยก็คือรายการเดินบัญชีหรือว่า Statement ในบัญชีที่มีรายรับรายจ่ายเข้าออกเนี่ยให้พร้อมนะครับ ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญเนี่ยที่เราสามารถที่จะใช้สมัครยืมเงิน ห้าร้อย บาทโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้สลิปเงินเดือนได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะสมัครยืมเงินก็สามารถที่จะเดินทางไปที่ Heng Leasing สาขาใกล้บ้านได้เลยนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ย Heng Leasing ได้มีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ ผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดที่ตั้งสาขาได้ตามข้อมูลที่ผมได้แนบไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ใครที่เดือดร้อนเงินมองไปทางไหน ไม่เห็นใครที่สามารถหยิบยืมเงินได้ อาจลองสมัครสินเชื่อกับสถาบันการเงินทั้งสามแห่งที่ผมได้แนะนำไว้ในคลิปนี้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูรีวิวมาหลายคนเนี่ยก็ให้คะแนนความรวดเร็ว และความง่ายในการสมัครสินเชื่อมากพอสมควร ส่วนวันนี้ Bkklovehoro Channel ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครที่ต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการเงินการลงทุน แหล่งสินเชื่อถูกกฎหมาย ก็สามารถกด Subscribe ติดตาม Bkklovehoro Channel ไว้ได้ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาได้อัพคลิปใหม่เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอกราบออกอภัยทุกท่านด้วย จนกว่าเราจะพบกันอีก รักษาสุขภาพดีๆนะครับทุกคน สวัสดีและขอบคุณครับ